ตอนนี้ก็มี อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนถามว่าอาจารย์แล้ว วัสดุฟื้นฟูดินเนี่ย นะ เราจะใส่ยังไง ผมบอกแล้วว่าหนึ่ง ถ้าคุณปลูกใหม่ นะ จุดที่คุณจะปลูก นะแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยคุณห่มบ่มฟื้นดินนิดหนึ่งปรุงห่มบ่มฟื้นดินนิดหนึ่ง นะ แล้วก็เอา สูตร2เนี่ย ราดต้นละประมาณสักครึ่งลิตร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 เลยไม่ต้องผสมน้ำอ่ะอย่าเพิ่งปลูกตอนยังไม่ปลูก ตอนปรุงดินขึ้นมาก่อน แล้วเสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก 3-4 วันคุณปลูกเลย ส่วนที่ปลูกไปแล้วคุณจะดูแล เขาดูแลยังไง ถ้าคุณต้องการให้4 ปีกว่านี่คุณสามารถกรีดยางได้เพราะขนาดต้นมันใหญ่ ได้ขนาดความสูงได้ขนาดความสมบูรณ์ได้หมดเลย นะไม่ต้องรอ5 ปี 6 ปี นะ คุณก็ต้องกล้าทุ่ม ก็โดยทำปุ๋ย ทำวัสดุฟื้นฟูดินสูตร2กับสูตร4นะ ลงประจำลงทีนิดนึง นะซึ่งค่าใช้จ่ายมันนิดเดียวแต่ว่า ค่าแรงงานมันสูง แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้ม มันได้เงินเยอะกว่ามาก นะ แล้วถ้ามีคุณมีกำลังทำสมมติว่าคุณมีอยู่ประมาณ20ไร่ถ้ามีคุณมีกำลังทำ2ไร่คุณทำ2ไร่ก่อนทำ2ไร่ให้มัน โตให้มันได้ขนาดให้เร็วที่สุด นะ แล้วพอได้ปุ๊บเนี่ยคุณค่อยมาทำอีก2ไร่อีก2ไร่เพราะว่า ถ้าคุณ2ไร่คุณกรีดก่อนเนี่ยคุณมีเงินก่อนคนอื่นเขา และการกรีดก่อนคนอื่นเขาเนี่ยนะ ในต้นที่สมบูรณ์มันไม่ทรุดหรอก ให้กูกรีดอย่างอยู่ถูกวิธี คุณก็ไม่ต้องรอถึง5 ปี 6 ปี เรื่องพวกนี้ผมทดลองมาแล้ว นะ ส่วนที่มันเป็นอยู่แล้วแล้วตอนนี้จะเข้ามาเดินแบบ PRM ก็ไม่มีอะไรฮะ คุณเตรียมถังไว้เลย ถังคิวอ่ะคุณเตรียมสูตร2ไว้เลยกับสูตร4ไว้เลย นะฮะ ต้นฤดู นะ ครึ่งเดือนครึ่งเดือนครึ่งเดือนคุณเข้าไปพ่นทีนึงพ่นทีนึงพ่นตลอดเลย ครึ่งเดือนพ่นทีนึงครึ่งเดือนพ่นทีนึงครึ่งเดือนพ่นทีนึง อย่ามาถามผมนะว่า ไร่หนึ่งต้องใช้เท่าไหร่ อยู่ที่พวกท่านพิจารณาเอง นะ พ่นครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะไร่หนึ่งอ่ะผมบอกเลยว่าไม่เกิน สูตรสองไม่เกินนะฮะ ไม่เกิน50 ลิตร นะไม่เกิน50 ลิตรผมว่า20 ลิตรก็เยอะละ นะ พ่น นะ แล้วก็พ่นเลี้ยงหญ้าเพื่อเอาหญ้าเนี่ยตัดหญ้าเข้ามาคุม เพราะในหญ้านี่ก็คือปุ๋ยที่พวกท่านซื้อ นะมีธาตุอาหารหมดอะไรก็ช่างที่พืชรวบรวมขึ้นมาเป็นโครงสร้างของพืช นะมันก็คือมันดูดเอาธาตุอาหารที่จำเป็นขึ้นมาเป็นแต่นี่พอเราตัดตรงนี้ ไปห่มตรงไหนก็ช่างพอมันย่อยสลายมันก็ปลดปล่อยธาตุอาหาร ที่พืชจำเป็นต้องใช้ลงสู่ดินบริเวณนั้น เป็นการเก็บเกี่ยวปุ๋ยข้างนอก เข้าไปไว้ในแปลง เห็นไหม ผมถึงบอกวัชพืชนะ มองให้เป็นประโยชน์ก็จะเป็นประโยชน์ มองให้เป็นศัตรูตัวร้ายก็เป็นศัตรูตัวร้าย นะ ผมพูดเรื่องนี้ ท่านอาคมนะฮะสมัยก่อนที่ตอนเริ่มทำใหม่ๆไปไหนก็ช่างเจอคนเขาตัดหญ้าริมถนนเจอ ที่วัดเขากวาดใบไม้แล้วก็เผาทิ้งแกไปขอไว้หมดเลยจนเหมือนคนบ้า นะแต่สิ่งที่แกได้ก็คือสวนทุเรียนแกซึ่งเขาตักหน้าดินไปขายหมด นะ ก็ตอนนี้ก็เติบใหญ่เติบโตให้ลูก นะ แทบไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลย รู้สึกจะไม่เคยด้วยตรงนั้นแปลงนั้นไม่เคยเลย ใช้ความบ้าของแก นะ จะเอาอะไรอ่ะในซากพืชอ่ะ ไนโตรเจนก็มีฟอสฟอรัสก็มีโพแทสเซียมก็มี นะกำมะถันก็มีแคลเซียมก็มีแมกนีเซียมสังกะสีเหล็ก มีหมดฮะ16ตัว17ตัวครบหมด เพียงแต่ว่าโอเคขยันเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม ละเอียดขึ้นอีกนิดนึงได้ไหม คุณก็ไม่ต้องมากรีดยางแบบโอตี 3ยัน7 โมงเช้าตี 3ยัน7 โมงเช้า คุณก็กรีดน้อยลงตี 3ยันตี 5จบแล้ว กรีดน้อยลงแต่ได้น้ำยางมากขึ้น 1,500 มิลลิลิตรถ้าต้นยางสมบูรณ์เนี่ยนะ กระถาง 1,500 มิลลิลิตรต้นยางสมบูรณ์เนี่ยนะ2 ครั้งก็เต็มแล้ว นี่ไอ้800 มิลลิลิตรอะนะกรีด5 ครั้งยังได้แค่เป็นก้อนแค่นี้ เราทำสวนยางเราทำแบบอุตสาหกรรมภายในครอบครัว เราสามารถแบ่งส่วนหนึ่งมาทดลองได้ ลองสิครับ ลองดู ถ้ามันเป็นผลดีต่อครอบครัวรีบทำ แต่ถ้าโมแต่คิดว่ายุ่งยากอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่าทำเลยขนาดอาชีพตัวเองยังไม่รักไม่ทดลองไม่อะไรเลย โอเคนะเพราะฉะนั้นอยากจะขอให้พวกเราเข้าใจนะสำหรับเรื่องยางนี่ก็เอาแค่นี้จนกว่าจะมีคำถามตั้งเข้ามานะแล้วคลิปแต่ละคลิปเนี่ยผมจะผ่าน คุณภาพชีวิตดีที่บ้านฉันนะ ถึง สมาชิกทุกคน ทุกคนถามเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวทางอาจารย์ดลวีอาจารย์ซีเนี่ยแล้วก็พวกอาจารย์อาคมเขาก็จะไปแยกแยะว่ามีคำถามอะไร อารักขาพืชเขาตอบไม่ได้อารักขา PRM เขาตอบไม่ได้ ผมก็จะตอบให้ นะครับ แล้วก็ใช้ตรงนี้ นะคุยกับพวกเรา นะแล้วขอนิดนึงสมาชิกคนไหนเอาไปลองทำแล้วก็แจ้งด้วยว่าตอนนี้ผมกำลังเริ่มลองครับอาจารย์ครับอย่างงู้นอย่างนี้เล่ามาเรื่อยๆถ่ายแล้วก็เล่ามานะ เพื่อคนอื่นเขาจะได้รับทราบว่าทำแล้วได้ผลไหมถ้าได้ผล เขาจะได้ไปทำต่อกัน นะ โอเคนะครับ